เพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆลูกค้าบอกว่า แจ็คในส่วนของจุด USB นี้นะครับขาหลุดนะครับแล้วก็ได้ทำการต่อแล้วมันก็ไม่อ่านนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นนี้จะเสียบไฟต่อเข้าไปเลยไหมก็ยังไม่นะครับเพราะว่าลักษณะนี้ลูกค้าบอกว่ามันไม่ใช่การเสียปกติ มันเป็นการเสียแล้วทำการซ่อมแซม แล้วซ่อมแซมไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวแกะดูความเรียบร้อยด้านหน้านี้ก่อนนะครับก่อนที่ทำการไปต่อไฟเข้าเดี๋ยวผมดูก่อน เพราะบางครั้งบางทีการประกอบคืนเข้าไปแล้วมันเกิดความผิดพลาด โอเคเนาะโอ้นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ มันเป็นอย่างนี้เนาะมันหลุดนะครับมันหลุดแล้วบัดกรีเข้าไปแล้วไม่อ่าน เอาจริงก็บัดกรีได้ดีอยู่นะครับบัดกรีได้ดีอยู่นะ เชื่อมต่อไหมก็ไม่เชื่อมต่อนะครับ ลักษณะนี้ นะครับ ก็ต้องทำตัวนี้ให้ตรงๆด้วยนะครับ มันถึงจะได้เนาะ แต่อย่างนี้ก็บัดกรีอยู่นะครับแต่มันไม่เชื่อมต่อเนาะ ก็สามารถที่จะ ซ่อมแซมแบบนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆไม่เชื่อมต่อนะครับแต่ก่อนอื่นนี้ก็น่าจะเสียบไฟได้อยู่นะครับเวลานี้นะครับ เดี๋ยวต่อไฟเข้า นะครับเดี๋ยวต่อไฟเข้า ต่อไฟเข้านะครับมีไฟนะครับมีไฟ ต่อไฟเข้ามีไฟเข้าด้วยนะครับ แต่แน่นอนนะครับไม่อ่านหรอกเพราะว่ามันไม่เชื่อมต่อนะเพื่อนนะ โอเคให้รู้ว่ามีไฟเข้าแล้ว ดังไหมทีเนี้ยดังไหมดูด้วยนะครับดังไหมนะครับ ดังนี่ก็คือในส่วนนี้ก็คงจะต้องมีเสียงพูดเสียงอะไรของ บลูทูธนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของวิทยุต้องดังได้ด้วยก่อนนะครับถึงจะทำไปได้ บางครั้งบางทีลูกค้าบอกว่าโอ้โหมันไม่อ่าน แต่ทำแล้วมันไม่ดังก็มีนะครับนอกเหนือแล้ว นะครับต้องดูด้วยนะครับ ต่อไฟเข้าเลยก็ไม่ได้เผื่อบางครั้งบางทีลูกค้าจับยัดสายเข้ามาผิดอะไรพวกนี้มันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน
Mode.
โอ้มันพูดได้ด้วยมันเมิร์พูดอย่างนี้ก็โอเคมันดังอยู่นะ ทีนี้นะครับในการซ่อม ทีนี้ ต้องมาดูนะครับพิจารณาว่าเอ๊ะมันหลุดมันหลวม ก่อนนะครับแล้วทีนี้ บัดกรีแล้วมันเป็นยังไงมันหลุดหรือว่ามันฉีกนะครับในส่วนของลายวงจร ก็ต้องดูแบบนั้นด้วย แต่ผมเห็นแล้วมันไม่ค่อยตรงเลยครับคือถ้าเป็นแบบนี้ก็บัดกรีได้แต่ว่าเวลาเสียบนี่มันจะมีปัญหา ต้องเอาออกมาใหม่นะเอาออกมาใหม่แล้วก็เอาลงไปให้ตรงๆแล้วค่อยบัดกรีนะเพื่อนนะ เอาออกมาใหม่ก่อน ก็คงจะต้องเครื่องรุ่นนี้ก็คงจะต้องแกะเนี่ยเนาะ ต้องแกะอย่างนี้ เนี่ยนะ ตัวนี้ต้องวางลงไปใหม่นะครับเอาออกมาก่อนนะเอาแจ็คตัวนี้ออกมาก่อน USB เนี่ยครับ อาจจะต้องถอดสายนะครับอาจจะต้องถอดสายอย่างนี้ ถอดแค่นี้พอไหม ก็น่าจะพออยู่นะครับในการบัดกรีใช่ว่าใครจะบัดกรีได้นะครับตัวนี้ ความชำนาญในการบัดกรีต้องมี ต่อไปก็คือในส่วนของหัวแรงอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ต้องมีความร้อนที่เหมาะสมด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเครื่องไม้เครื่องมือส่งความร้อนไปไม่ถึงจุดบัดกรีมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ปลายหัวแรงไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเนาะ นี่ก็พอหลุดแล้วนะครับ นี่มันต้องทำ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหใครมีหัวแรงเราเอาไปบัดกรีได้เลยบางครั้งบางทีความชำนาญในการบัดกรีมัน ก็ทำให้เราทำงานไปไม่ไหวเราก็เลยจำเป็นต้องมีการซ้อมไว้นะเพื่อน ใครที่จะทำงานเกี่ยวกับตัวนี้นะครับหรือเพื่อนผู้สนใจใหม่ก็ลองซ้อมการบัดกรีนะหัวแรงแต่ละตัวไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ไปยืมเครื่องมือกันเนี่ยโอ้ บางครั้งบางทีความร้อนมันไม่เป็นตามที่เราต้องการก็มีเราเคยใช้หัวแรงตัวดีๆพอไปเจอหัวแรงไม่ค่อยดีนะก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ มันก็ประกอบกันหลายอย่างนะครับในการทำงานนี่เห็นไหมเวลาถอดโอ้โหถอดยากเหมือนกันนี่เนาะ ถอดแล้วก็อย่าฉีกนะเนี่ย ออกก่อนนะครับ อ่ะหลุดออกมาแล้ว นะครับเนี่ยนะครับ แล้วทีนี้เราก็ต้องทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ พวกนี้นะครับทำความสะอาดพื้นผิวก่อน ก็ตะกั่วเอาอะไรออกนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วก็ดูว่ามันขาดไหมนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเอาออกอีกนะครับเอาออกให้เรียบเลย นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับทำความสะอาดพื้นผิวให้มันเรียบๆก่อนนะเพื่อนนะ จัดขาพวกนี้ให้มันเรียบๆตรงๆก่อนแล้วค่อยไปวางลงแล้วค่อยบัดกรีนะครับเป็นอย่างนั้นนะผมก็คงจะต้องทำการล้างแล้วก็เอาตะกั่วตรงนี้ออกดีๆก่อนนะครับ นี่เนาะต้องซูมแบบนี้นะครับเอาออกให้เรียบเลยนะเพื่อนๆเทคนิคของผมนี่ผมจะใช้วิธีการเอาออกให้เรียบๆเลยนะ ก็อาจจะต้องดูดตะกั่วหรือซับตะกั่วออกนะเพื่อนนะให้ความร้อนแบบนี้เอาออกก่อนนะครับ เนี่ย <laughs> ถ้าไม่เป็นแบบนี้มันจะวางลงไปแล้วมันไม่ดีมันวางลงไปแล้วมันไม่ดี มันต้องเอาออกก่อน ไม่ใช่ว่าโอ้โหมันหลุดแล้วบัดกรีลงไปเลยไม่ไหวครับแบบนั้น แต่ว่าตัวนี้มันจะขาดแล้วมันจะขาดแล้วอยู่อย่างนี้ก่อน เนี่ยเพื่อนนะบางครั้งบางทีมันฉีกออกถึงด้านข้างนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันหลุดในลักษณะของการฉีกการเสียบแรงเกินไปนะครับ แล้วทีนี้ก็ล้างทำความสะอาดแล้วเราจะได้เห็นว่าลายวงจรมันขาดไหม เวลาบัดกรีลงไปมันจะช็อตไหมอย่างนี้นะครับมันต้องดูแบบนี้ด้วยนะเพื่อนนะ นอกเหนือจากเครื่องไม้เครื่องมือแล้วเนี่ยอุปกรณ์การล้างทำความสะอาดนี่ก็ต้องใช้ทินเนอร์นะเพื่อน ถ้าไม่มีก็ไม่ได้นะครับไม่สวยแล้วก็รวมไปถึงว่ามันจะเกิดการลัดวงจรนะครับ ในกรณีของความไม่สะอาดนะครับในจุดบัดกรีได้ด้วยนะครับ อ่านบ้างไม่อ่านบ้างด้วยนะครับเพื่อน ไม่ใช่ว่าโอ้โหมันจะต้องบัดกรีเข้าไปใช้ได้เลยมันชักจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้มันจะขาดนะครับตรงนี้มันจะขาด ตรงนี้จะขาดทำไงนะเขี่ยซะหน่อยดีไหมเผื่อเราจะได้พอกตะกั่วมาจุดนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วทีนี้นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเครื่องเนี่ยการฉีกการขาดไม่เหมือนกัน บางเครื่องต่อง่ายหน่อยบางเครื่องโอ้โหตามดูลายวงจรนะครับเป็นวงจรสองหน้า ยุ่งเลยนะครับ แล้วทีนี้ตัวนี้ก็ดีหน่อยนะ เขาจะมีตัวนี้นะครับ ตรงนี้เนาะนะครับเอามาลงร่องลงแถวๆนี้นะมันจะล็อกกันพอดีเลย ตัวนี้ก็อาจจะต้องขูดๆหน่อยนะครับให้มันผิวเรียบเข้าไว้นะเพื่อนนะ ที่ทำไม่สำเร็จนี่ก็เพราะไม่ได้ทำขั้นตอนนี้นะครับ พอมันหลุดแล้วบัดกรีเลยนะครับมันไม่ ได้เป็นขั้นตอนนี้นี่เห็นไหมเพื่อน นี่ว่าเวลาลงไปอย่างเงี้ยมันจะเรียบแบบนี้นะเพื่อนนะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมมันก็มีโอกาสที่จะบัดกรีได้ดีแล้วนะครับ เราทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยเริ่มบัดกรีนะครับ บัดกรีตรงยึดเขาก่อนนะครับเพื่อนอย่าเพิ่งไปบัดกรีขานะครับบัดกรีขาของเขาเนี่ยอย่าเพิ่งไปบัดกรี เราบัดกรีตรงเขายึดนี่ก่อนนะครับ เราก็ดูว่าเอ๊ะเขาตรงไหมนะครับตรงไหมมันเริ่มตรงแล้วเราก็บัดกรีขาอีกนะเพื่อนนะ กรีขาอีก นี่ถ้าบัดกรีอย่างนี้แล้วไม่พอนะเราต้องบีบมันลงด้วยนะ นี่ก็คือมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่างานนี้ผมพูดมากหน่อยเพราะว่าเครื่องนี้เขาทำมาไม่ผ่านนะครับ เขาบัดกรีไม่ติดผมต้องเลยเล่าให้ฟังเผื่อเพื่อนๆอาจจะเจอปัญหาแบบนี้ เป่าคาถาแล้ว ตรงไหมทีนี้ดูอีกนะ เห็นไหมครับเริ่มตรงแล้วเริ่มสวยแล้วไม่เอียงแล้ว ทีนี้เพื่อนจะรู้ได้ยังไงลองเอามาใส่ตัวนี้ดูหน่อยนะครับ นี่ ใส่อย่างนี้เป็นไงครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ไหมไม่ได้ได้ไหมได้นะครับเห็นไหม พอได้แล้วพอได้แล้ว นี่ก็ยังไม่สวยงามก็เพื่อนๆก็จัดให้มันสวยงามนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนมันเป็นเหมือนงานเป็นฝีมืองานฝีมืออะไรสักอย่างด้วยเหมือนกันนะ นะครับเป็นศิลปะเหมือนกันนะไอ้ตรง Electronic เนี่ยครับ นี่เห็นไหม ดีเลยเว้ยตรงเลยเว้ยเห็นไหมครับ มีอย่างนี้ด้วยนะครับเพื่อนถ้ายังไม่ชอบยังไม่ตรงมากนะเพื่อนก็จัดให้มันเรียบร้อยแต่นี้ผมก็ว่ามันตรงแล้วนะเนี่ย แล้วทีนี้นะครับเราค่อยดำเนินการนะครับ บัดกรีตรงขาเขา หัวแรงนะครับ บัดกรีลงไปบัดกรีนี่ต้องบีบในส่วนของการบัดกรีนี่ลงไปด้วยนะเพื่อนนะ เนี่ยครับมาดูนะครับเพื่อนๆบัดกรีปุ๊บเอาตะกั่วพอกแล้วก็เอาหัวแรงเนี่ยบัดกรีดันขาเขาลงไปด้วยนะครับมุมนี้ได้ไหมผมพยายามดูกล้องมันได้ไหมนะมันเพราะว่ามันเล็กเลยครับ นี่ครับดันลงไป บัดกรีดันลงไป เพราะว่าขาเขาจะไปแนบสนิทติดกันกับลายทองแดงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ด้านนี้มันจะขาดแล้ว ผมก็ได้ดำเนินการขูดไว้รอแล้วครับบัดกรีแล้วก็บีบลงไป ทีนี้ผมก็คิดว่ามันเชื่อมแล้ว ผมก็จะมาเก็บรายละเอียดในส่วนนี้นะเอาตะกั่วใส่เข้าไปอีก แบบนี้นะครับเพื่อน และด้านนี้เป็นไงบ้าง ลองนะครับแบบนี้นะครับ เพิ่มตะกั่วให้เขาหน่อย ผมก็คิดว่ามันน่าจะโอเคแล้วนะเห็นไหมครับนี่ก็คือการบัดกรี ที่คิดว่าน่าจะโอเซนะครับ ทีนี้ก็ทำการล้างวงจร ต้องล้างทุกครั้งด้วยนะไม่ล้างก็ไม่ได้ไม่ล้างก็เกิดการลัดวงจรเนี่ยมีปัญหาได้ เนี่ยขนาดบัดกรียังใช้เวลานะครับ เห็นไหมเพื่อนไม่ใช่ว่าโอ้โหสุ่มสี่สุ่มห้าบัดกรี แล้วทีนี้พอมันเอียงมันก็ใช้ไม่ได้ พอมันไม่สนิทพอมันไม่ต่อเชื่อมลายวงจรมันก็ใช้ไม่ได้ แล้วทีนี้บางครั้งบางทีหัวแรงมันร้อนเกินไป หัวแรงเกินไปเจอปัญหาอีกนะครับลายวงจรหลุดนะครับ จากวงจรไม่ขาดกลายเป็นวงจรขาด ก็มีแบบนั้นได้ด้วยนะครับเพื่อนๆมันมีมากมายนะ เดี๋ยวทีนี้ก็ลองต่อไฟเข้าไป แล้วก็ลองดูว่าเขาอ่านไหมนะครับ
Bluetooth mode.
ก็มาลุ้นกันอีกนะครับ
Music.
ก็อ่านได้นะครับ เป็นไงครับเพื่อนพอได้ไหมครับทีนี้พอได้ไหม เห็นไหมครับ ก็โอเคเลยเห็นไหมครับแต่ก่อนนี้จะค่อนข้างเอียงนะพอเอียงแล้วเวลาเสียบจะมีปัญหาด้วยนะครับเวลามันเอียง เพราะหนึ่งครับเอียงตูดเขาจะสูงแล้วไอ้พลาสติกที่ล็อกแผ่นวงจรตัวเนี้ย จะเป็นตัวรับแรงอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รับแล้วเห็นไหมครับก็จะเสียบแล้วก็จะหลุดได้ง่ายอันนี้เขาอาศัย1จุดบัดกรีนะ2จุดพลาสติกที่ล็อกกันด้วยนะมันก็มีเทคนิคนะไอ้แจ็คเนี่ยนะครับ นี่ผมก็ดำเนินการเสร็จนะครับประกอบเข้ามาก็นี่เลยนะครับกล้องผมไม่ค่อยโฟกัสเลยนะเนี่ย นะครับ อ้าวดูหน่อยนะครับประกอบเข้ามาแล้ว
Mode.
ดังแล้วนะ อีกชแนลดังไหม ถ้าต่อลำโพงสองข้างเข้าไปก็ไม่รู้ว่าดังไม่ดัง เอาทีละอันนี่แหละเนาะ
Bluetooth mode.
โอ้ยดังทั้งสองข้างเลย
Music.
โอ้ยแจ็คกระไดนะ
Bluetooth mode.
<laughs> นะครับ แจ็คมันหลวม
Music.
เนี่ยเห็นไหมครับมันต้องตามมาดูแจ็คให้ด้วยนะเนี่ย มันก็ดีอยู่นะ <laughs> ก็ดีอยู่นะครับเอาไม่เป็นไร อุ้ยโกนใหญ่กันบ่ฮะ โอ้ยนะครับมันรูมันใหญ่นะนี่นะดูเนาะนะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้การเพื่อนก็ต้องดูด้วยนะว่า ตัวนี้มันเสียบกันได้จริงแต่มันรูค่อนข้างใหญ่นะเห็นไหมครับ <laughs> แต่ตัวนี้เนี่ย รูเล็กไอ้นี่เนี่ยไอ้ตรงข้างในอะไรครับมันเล็ก มันก็เลยเสียบเข้าไปได้แต่มัน ข้างในมันไม่สัมผัสมันก็หลุดอย่างนี้แหละ นะครับดูด้วยเด้อ
No.
แล้วทีนี้เราก็อย่าลืมกดดูการเร่งเสียงให้เขาหน่อย ลดเสียงเป็นยังไง เปลี่ยนเพลงได้ไหม <laughs> นะครับเป็นที่แจ็คนะครับตัวนี้ โอเคนะครับงานผมก็เสร็จแล้วในรูปแบบของการซ่อม USB ตัวนี้ก็อาจจะต้องแนะนำลูกค้าหน่อยหรือลูกค้าไม่ค่อยได้เปลี่ยนไม่ค่อยได้ขยับก็โอเคก็ใช้งานได้นะครับ มันก็อย่างนี้แหละเพื่อนบางครั้งบางทีเล็กๆน้อยๆไปมันก็อาจจะทำให้เราทำงานไม่สำเร็จก็เพราะว่าบางครั้งบางทีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ความชำนาญในการบัดกรีของเราแล้วก็บางทีเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันควรอยู่อย่างไงแบบไหนอย่างไรนะครับมันก็อาจจะทำให้เราทำไม่สำเร็จได้แบบเครื่องนี้นะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะสวัสดีครับ